สวัสดีครับ ผมไมตรีจากร้านไมตรีพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับมีความยินดีขอนำเสนอ เหรียญพญาเต่าเรือน หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง รุ่นสุขใจ นะครับ เหรียญรุ่นสุขใจเนี่ย สร้างเมื่อปี 2537 ในวาระที่หลวงปู่หลิว มีอายุครบ 89 ปีนะครับในงานผูกพัทธสีมา ฝังลูกนิมิตพระอุโบสถนะครับ มีสร้างกันจำนวน ถ้ารวมกันนะ แสนกว่าเหรียญนะ เฉพาะทองแดงเนี่ย 84,000 องค์นะครับ เนื้อทองคำ เนื้อเงินเนื้อนวะ เนื้อทองคำนี่มีจำนวนการสร้าง ตามที่มีผู้สั่งจอง ตามข่าวเขาว่า มีจองมา175 เหรียญนะครับ เนื้อเงินสร้าง 20,000 องค์ เนื้อนวะโลหะ 20,000 องค์ เนื้อทองแดง 84,000 องค์เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์นะครับ ถ้ารวมกันสีเนื้อก็แสนกว่าองค์ ถึงแม้จำนวนสร้างจะเยอะ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะพบเจอง่ายๆนะครับ เพราะใครมีก็หวงแหนเก็บไว้ครับ ส่วนบล็อกก็มีหลายหลายบล็อกนะมีบล็อกทองคำบล็อกมีบอล บล็อกรอจุดนะครับ รอขีดบล็อกวงเดือนนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอเนี่ยมีอยู่3เหรียญ ครับให้ดู มีทองแดง2เหรียญนะครับ แล้วก็มี เนื้อเงินอีกเหรียญหนึ่ง เดี๋ยวเรามา ดูกันทีละเหรียญ <coughs> เหรียญแรกนะครับ จะเรียกว่า เป็นบล็อกนิยม เป็นบล็อกที่มี เรียกบล็อกบอล บล็อกบอลก็ดูตรงไหน ดูตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีจุดเนี่ยตรงระหว่างยัน2ตัวนี้จุดกลมๆนะครับเขาเรียกว่าบล็อกบอล บล็อกนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดตำหนิอื่นๆนะครับเอาไว้ให้ทุกท่านได้ เรียนรู้จดจำไว้นะเวลา ไปจะเช่าหาพระเครื่องพระรุ่นนี้จะได้ จำได้ว่าตำหนิมาตรงไหนนะครับมาดูตรงหัวเต่า นะครับหัวเต่านี่ตรงนี้เนี่ย ตรงเหนือคิ้วนี่มันจะมีเนื้อเกินตรงนี้ นะครับ เนื้อเกินขึ้นมาแล้วก็ตรงยันตัวนี้ มันจะมีร่อง ระหว่างตัวยัน นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ ขาเต่า ขาเต่านี่มันจะมีเส้นซ้อนอยู่ นะครับ ทางนี้ก็มีเส้นซ้อน เห็นไหมครับ นี่เรามาดูตรงนี้ อันนี้นี่ตัวนี้ก่อน ไอ้ยันตัวเนี้ย ลักษณะคล้ายๆพอพานไอ้พอพึ่งพอพึ่งนะมันจะมีเส้นซ้อนอยู่ตรง ร่องเนี้ยตรงนี้ตรงนี้นะครับ ลองดูจะเห็น นะครับ ตรงนี้มาดูจุดนี้ ตรงนี้มีเนื้อเกิน นี่ใต้วอแหวน ระหว่างวอแหวนกับงองูนี่มี เนื้อเกินมา ให้เราสังเกตดู แล้วก็ดูใบหน้าพระ ใบหน้าต้องอิ่มแก้มนี่ต้องเป็นลูก ดวงตาจะมีเม็ดตาเนี่ย2 เม็ดเล็กๆ แต่คม ไม่เบลอคม นะครับ แล้วก็นี่หน้าอก ท้องใหญ่แขนซ้ายแขนขวานี่ใหญ่ นี่มาดูนี่นะครับ นี่โค้ดหนังสือจีน นี่โค้ดเนี่ยโรงงานเขาตอกมาให้เลยนี่ นะครับ ตอกลึกครับ แล้วก็มาดูด้านนี้ด้านนี้เป็นโค้ดที่ทางวัดตอกเอง จะเป็นตัวทอทหารในวงกลมมีไข่ปลา ต้องชัด คมโค้ด2ตัวนี้ต้องคมนะข้างในส่องเข้าไปนี่เป็นตัวหนังสือจีนก็คมตัวทอทหารก็จะคม ไม่เบลอคมนะ นี้ แล้วก็ดู เส้นเนี่ยเส้นวิ่งวิ่งเนี่ย หรือว่าเส้นยันนี่ครับ ขนาดยันนี้ต้องตัวใหญ่คมชัดทุกตัว นะครับ อันนี้มาดูนี่รอเรือ ตรงรอเรือเนี่ยข้างนี้มันมีเส้นแตกออกมา เห็นไหมครับ เส้นแตก แล้วก็มาดูตรงนี้ ตรงยันตัวนี้มันจะมี เนินซ้อนขึ้นมา ยันตรงหางเต่านี้นะ ดูใกล้ๆเห็นไหมน่าจะเห็นนะครับ อันนี้เรามาดู คำว่าสุขใจตัวขอไข่เนี่ยมีเป็นเนื้อเกินตรงนี้ เล็กๆแล้วหัวจอจานก็มีขีดนิดหน่อยตรงนี้ นะครับต่อได้เกินแล้วตรงนี้สำคัญนี่ เห็นนะฮะจุดเล็กๆจุดเล็กๆแต่สำคัญยิ่งยวด เป็นเม็ด ไข่ปลาเรียกว่าเล็กเล็กมาก เล็กคม เนี่ยจุดเนี่ยถ้าของเก๊ไปถอดนี่มันไม่น่าจะถอดติดนะเพราะมันเล็กมาก เล็ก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 คมๆนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ ยันตรงนี้เช่นกันเนี่ยมันจะมี เส้นซ้อนอยู่นะครับ เนี่ยก็ขาเต่านี่ทุกขาเนี่ยมันจะมีเส้นซ้อนทุกขานี่ขานี้ก็มี นะครับ โอเคไว้ ส่วนผิว นะดูผิว ผิวนี่ต้องเรียบตึง นี่นะครับ เนี่ย จริงๆถ้าเอากล้องส่องจริงๆนะผิวเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็น ผิวทรายเล็กๆนะ ไม่ใช่เป็นทรายหยาบทรายละเอียดมากๆเลย ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นแต่ถ้าส่องเข้าไปจะเห็น เม็ดทรายละเอียดเล็กๆเหมือนกระดาษทรายเบอร์ละเอียดสุด ละเอียดกว่ากระดาษทรายเบอร์0ก็แล้วกัน นะครับ เป็นผิวไฟ เดี๋ยว ค่อยๆไล่ดูหน้าเหรียญให้ดู ท่านก็ จดจำเอา ตำหนิไหนที่จำได้ก็จำไว้ หรือมี เหรียญในมือนะครับที่เหรียญที่ท่านมีครอบครองไว้มาเปรียบเทียบได้นะครับ เรา จะไล่ให้ดูเนี่ย เห็นไหม ซ้ายขวาบนล่าง แพนให้ดูนะเรียกว่าแพนให้ดู เห็นไหมครับ แล้วก็เหรียญนี้ ด้านหน้านี่จะนูนนิดนึงนะ เดี๋ยวดูข้างๆเห็นไหมครับจะนูน นูนนะไม่ใช่บวมนะถ้าบวมนี่อีกเรื่องหนึ่งถ้าบวมนี่คือเกนะอันนี้ไม่ใช่บวมนี่ อันนี้คือนูนถ้าบวมนี่บวมทั้งหน้าทั้งหลัง เห็นไหม อันนี้หลังเรียบ นะฮะถ้าบวมนี่บวมหน้าบวมหลังอันนั้นคือเกแต่นี่หน้าเนี่ยเขาทำเป็น เหมือนหลังเต่าเพราะนี่มันแบบเป็นพญาเต่าเรือน มันนูนนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่เรียบ ด้านหลังไม่นูนเรียบตึงเนี่ยเรียบมากตึงเรียบ เหมือนแผ่นโลหะเรียบเลย ทีนี้เหรียญนี่มันเป็นเหรียญปั๊มใช่ไหม แรงกระแทกนี่มันจะเกิด เส้นที่เป็นธรรมชาติเรียกเส้น รัศมีอ่ะเนี่ยขอบเนี่ยมันจะเห็นชัดๆเนี่ย เรามาใกล้ๆนะ ไม่ทราบจะเห็นไหมเนี่ยขอบเนี่ยมันมีเส้น แรงกระแทกของ แม่พิมพ์กระแทกใส่ แผ่นโลหะทองแดงนี่มันจะเป็นรอยรัศมีเนี่ย มันจะเห็นเลยถ้าของปลอมนี่จะไม่มี เขาก็ถอดพิมพ์ไปมันจะไม่ติดในพวกนี้ อันนี้เป็นเส้นธรรมชาตินะครับ ในบล็อกมันก็ไม่มีเส้นพวกนี้นะแต่เส้นนี้มันเกิดจากแรงกระแทกของโลหะ โลหะมันก็เลย เป็นรอยขึ้นมานะครับ หลังนี่จะเรียบ เห็นไหมฮะเส้นสายต่างๆนี่ต้องคมชัดเรียบร้อย นี่เป็นทองแดงผิวไฟนะ ทีนี้เรามาดูขอบข้าง ขอบตัดต้อง เป็น ตัดเทค เรียกว่ามันตัดลงมา ประมาณครึ่งหนึ่ง 60% หรือ 80% แล้วก็รอยฉีกขาด นะครับจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมชัดๆดูเหรียญนี่ต้องดูขอบตัดนะ บางที ของปลอมเนี่ยมันถอดพิมพ์มาหน้าหลังเนี่ยมันบางที มันก็ใกล้เคียงอ่ะ แต่ขอบตัดนี่มันทำไม่ได้ ขอบตัดต้องอย่างนี้นะครับ อันนี้คือบล็อกบอล เดี๋ยวให้ดูอีกบล็อกหนึ่งครับ อันนี้เรียกว่าบล็อก รอมีจุด จะดูตำหนิอื่นๆนะว่าใกล้เคียงหรือเหมือนกับ บล็อกบอลไหมอันนี้มีจุดเหมือนกันเป็นเส้นเกิน ขาเต่ามี เนินเส้นเกินเห็นไหมครับเหมือนกัน นี่มีเส้นเกินที่ขาเต่า ยันตัวนี้มีร่องกลางเอายันตัวนี้เริ่มนี่ผ่านไปทีนี้มีร่องกลางเหมือนกัน เนี่ย เหมือนกันนะฮะเหมือนกันตำหนิเหมือนกันนี่มีจุดตรงนี้ อยู่ตรงนี้ระหว่างวอแหวนงองูเหมือนกับเหรียญตะกี้นี้ ใบหน้าคมชัดดู เม็ดตา2 เม็ดชัดๆนะครับ แต่นี้ไม่มีบอลเห็นไหมบล็อกนี้ไม่ใช่บล็อกบอล นี่โค้ดภาษาจีน โค้ดทอทหารมีไข่ปลารอบ อันนี้นี่ จะให้ดูตรงนี้ ตรงนี้เรียกบล็อกรอมีจุดแต่มันไม่ใช่ว่าจุดแต่มันจะเรียกว่าเนินหรือเกาะอะไรสักอย่างที่มันเกินมาจากเส้นเนี้ย แล้วมันไปชนกับตัวรอเรือ นี่ครับเป็นไหมฮะ นี่คือบล็อก รอมีจุด นี่แล้วตรงรอเรือตรงนี้มันก็มีเส้นแตก อันนี้มีขาเต่าก็มีเส้นเกิน ตรงนี้ก็มีเนินยันตัวนี้แล้วตรงนี้นี่จุดเล็กๆที่ผมว่านี่จุดนี้สำคัญ เล็กมาก เล็กกว่า จะจุดในเม็ดดวงตา อันนี้ของปลอมนี่น่าจะถอดไม่ติด หรือถอดติดน่าจะเห็นไม่ชัดแต่นี่ชัดเม็ดเล็กนะ แต่ว่าชัดแล้วก็คม แล้วขอไข่นี่ก็เป็น เส้นซ้อน นี่ ยันนี้ก็มี เส้นกลางใช่ไหมเส้นวิ่งในตัวยัน ขาเต่ามี เนินเกินเส้นเกินเห็นไหม ให้ดูผิวเหมือนกันผิวไฟ ต้องเรียบ นะครับ ไป ดูช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ หน้าเหรียญด้านหน้าต้อง นูน นะครับนูนไม่บวมนั้นนูน เป็นลักษณะหลังเต่า นี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย เรียบตึงเหมือนกัน นะครับ ยันต้องคมชัดทุกตัว ลายเส้นลักษณะคม นะครับ ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆเลยครับ ต้องดูความเป็นธรรมชาติ เวลาเราไป เช่าหานะฮะให้ จดจำตำหนิที่ผมแนะนำไว้ แล้วเราจะรอดนะไม่เจอของปลอม นี่มาดูครับขอบตัด ขอบตัด ลักษณะนี้ ดูขอบตัดด้านนี้ ชัดนะครับ ขอบตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็รอยฉีกขาดครึ่งหนึ่ง นะครับ นี่เหรียญ เนื้อทองแดงทองแดงผิวไฟนะครับ ไม่ใช่ทองแดงรมดำนะครับมีจุดตำหนิเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับตรงใต้เข่านะฮะ ใต้เข่าพระมันจะมีเส้นแตกบางๆเส้นหนึ่ง ใต้เข่า เห็นไหมฮะ ในเนื้อทองแดงเราจะเห็นชัด เนื้อเงินจะไม่ค่อยเห็นนะ ดูเหรียญนี้มีไหม มีเหมือนกันนะครับ เส้นบางๆใต้เข่า อันนี้มาดูเหรียญเงินนะครับ ดูเหรียญเงินนี่เราก็มาดูตำหนิ จะแตกต่างจากเหรียญทองแดงเล็กน้อยนะครับ ตรงหัวเต่านี่ ตรงยัน เห็นไหม ยันนี่ก็มี เส้นเดิน เป็นร่องในตัวยัน นะครับ ขาเต่า มีเส้นเกินเหมือนกันในเนื้อทองแดง ตรงนี้ตัวผอพึ่งก็มีเส้นเกินนะครับ ใบหน้าพระนี่ตาต้องเป็นเม็ด สองเม็ดติดชัดนะครับ ตอนเริ่มตรงนี้ โค้ดตัว ทอทหาร อันนี้จะไม่เป็นวงกลมเหมือนในเนื้อทองแดงเป็นตัวทอทหาร ตอกไปเพียวๆเลยทอทหารตอกลึกเข้าไป เห็นไหมครับตัวทอทหารนะ แล้วก็ โค้ดอีกตัวหนึ่งมีโค้ดภาษาจีน ตอกอยู่ตรงข้ามกันซ้ายกับขวา นะครับในเนื้อเงินนะ แล้วก็มาดูตรงนี้ มีเส้นแตกตรงนี้ ตรงรอเรือนะ เหมือนกับในเนื้อทองแดงมีเส้นแตกออกมา ขาเต่าก็เช่นกัน มีเนื้อเกิน นะครับ เหมือนกัน ตรงข้อไข่ก็นี่มีเนื้อเกินยันตัวนี้ก็มีเนื้อเกินไม่ใช่เนื้อเกินเป็นร่อง ในตัวยัน ขาเต่านี่ก็มีเนื้อเกินนะครับ เนี่ยผิวต้องตึงนะ เช่นกัน นะ อันนี้ก็นูนมันเป็นหลังเต่าเหมือนกันใช่ไหม เห็นนูนด้านหน้านูน ด้านหลังเรียบ ตามสูตรนะครับหน้านูนหลังเรียบ เหรียญนี้ก็ จริงๆ ก็ไม่ได้ผ่านการใช้นะแต่ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยมมาเลี่ยมพลาสติก แล้วก็แขวนติดตัวไว้ มันก็เลยมีคราบเนี่ยครับ คราบ เพราะเขาเลี่ยมแล้วมันคงจะเลี่ยมเก่าแล้วมันน้ำไอ้เหงื่อมันซึมเข้าไปพอซึมเข้าไปมันก็ ทำให้เป็นร่องรอย แต่ว่าสภาพพระไม่ได้สึกไม่ได้อะไรเพราะมันอยู่ในพลาสติก ก็ถือว่ายังสวย เส้นสายต้องเรียบร้อย หลังต้องตึงเรียบ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนี่สร้างจำนวนแค่ 20,000 องค์ จะดูขอบตัด เนื้อเงิน นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่ง ก็ให้เราจำเอาไว้นะครับ ผมไมตรีก็ มีพระดีๆได้มาก็มา รีวิวให้ดูเปิดเผยให้ดูนี่ว่าเรามาศึกษาด้วยกัน ได้มาไหน แล้วดูแล้ววันแท้ เป็นพระที่เขานิยม ก็มารีวิวให้ดูแบ่งปันกันดูนะ ถ้าใครมีเหรียญรุ่นนี้นะ ของหลวงปู่หลิว หรือว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่หลวงปู่หลิวผมก็รับเช่าทั้งนั้นนะ ตอนนี้ผมมี3เหรียญเนื้อทองแดง2เนื้อเงิน1เนี่ยผมก็รับเช่าหมด หลวงปู่หลิว พระเครื่องพระบูชานะมีก็แจ้งมาได้ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ